สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านทาง YouTube ของช่อง Volley Talk TH หลังจากที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับ หรือว่า FIVB ได้มีการประกาศยกเลิกการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกหรือว่า VNL ของปี 2020 นะครับ เลื่อนออกไปแข่งขันในปีหน้าก็คือปี 2021 นะครับ ซึ่งไม่กี่วันก่อนนะครับ ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศนะครับในเรื่องของ ปฏิทินนะฮะหรือว่าระยะเวลาในการแข่งขันรายการต่างๆของปี 2020 แล้วก็ 2021 ออกมาใหม่ ซึ่งในที่นี้มันก็จะครอบคลุมถึงเรื่องของการแข่งขันลีกอาชีพด้วยรวมไปถึงโปรแกรมในเรื่องของทีมชาติด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็มีการกำหนดออกมาเพื่อให้แต่ละชาติสามารถดำเนินการจัดการแข่งขันออกมาได้ตามปกตินะครับ หลังจากที่สถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยเบาบางลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทาง FIVB เขาก็ได้มีการพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันคร่าวๆนะครับของในทั้งในปี 2020 แล้วก็ปี 2021 ทั้งเรื่องของทีมชาติ แล้วก็เรื่องของทีมสโมสรด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่เรียงอธิบายให้ฟังนะครับว่าปฏิทินหรือว่าโปรแกรมการแข่งขันที่เขาวางออกมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มต้นกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกนะครับหรือว่าวอลเลย์บอลระดับสโมสรลีกไหนที่แข่งขันยังไม่จบ FIVB บอกว่าคุณก็สามารถแข่งขันได้จนจบแต่นะครับมีข้อแม้ว่าในกรณีที่จะกลับมาแข่งขันเนี่ย ต้องยื่นเรื่องไปทาง FIVB ด้วยนะครับว่ามีความปลอดภัยจริงๆนะครับมีสถานการณ์การดูแลความปลอดภัยเรื่องของด้านสาธารณสุขนะครับเรื่องของสุขภาพของทั้งนักกีฬาเจ้าหน้าที่หรือแม้แต่กองเชียร์เนี่ยถ้าคุณมีความพร้อมก็สามารถแข่งขันได้ในกรณีที่แข่งไม่จบนะครับยกตัวอย่างเช่นไทยแลนด์ลีกของเราเนี่ย ยังแข่งไม่จบ ซึ่งโปรแกรมของเราก็คือกรกฎาคมคือในเมืองไทยอ่ะผมเชื่อมั่นว่าสามารถแข่งได้นะครับเชื่อว่าน่าจะแข่งได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมแต่จะมีคนดูหรือไม่มีเนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงแต่ถามว่าแข่งได้ไหมกรกฎาเชื่อว่าน่าจะกลับมาแข่งขันกันได้นะครับผมส่วนเรื่องของการแข่งขันฤดูกาลใหม่นะครับหรือว่าฤดูกาล 2020-2021 เนี่ยทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยได้กำหนดออกมาว่าคุณสามารถเริ่มฤดูกาลใหม่ได้ตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะครับ1มิถุนายนคุณเล่นฤดูกาลใหม่ได้เลยนะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าคุณจะต้องยื่นเรื่องไปทาง FIVB ก่อนว่า นักกีฬาของคุณเนี่ยการแข่งขันของคุณเนี่ยมีความปลอดภัยในเรื่องของสาธารณสุขนะครับก็คือยังไงก็แล้วแต่คุณจะแข่งได้ไม่ได้สุขภาพหรือว่า เรื่องของความปลอดภัยจากโรคโควิดจะต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมเชื่อว่าเขาตั้งไว้ก่อนแหละเพียงแต่ว่ามันไม่มีใครจัดแข่งขันในช่วงนี้หรอกนะครับสำหรับฤดูกาลใหม่นะครับคือช่วงนี้ในยุโรปเองเขาประกาศยกเลิกการแข่งขันไปเกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับทุกรายการเนี่ยแทบจะเรียกว่าบางรายการก็โมฆะบางรายการก็ตัดจบบางรายการก็มอบแชมป์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ทางเขานะครับซึ่ง FIVB ก็อย่างที่บอกไปว่าเริ่มแข่งได้เลย1มิถุนายนนะครับไม่ต้องรอคือปกติแล้วเนี่ยลีกอาชีพเนี่ยจะเริ่มแข่งขันประมาณครึ่งเดือนหลังของตุลาคมเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงประมาณครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมอันนี้ก็จะเป็นระยะเวลาของการแข่งขันสโมสรแต่ฤดูกาล 2020-2021 เนี่ยแข่งขันตั้งแต่1มิถุนายน 2563 นะครับไปจนถึง 18 เมษายน 2564 ก็เท่ากับว่าระยะเวลาเกือบ 1 ปีเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาของการแข่งขันระดับสโมสรนั่นเองนะครับอันนี้ FIVB ก็อนุญาตให้สามารถเล่นได้ตั้งแต่ในช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับผม ส่วนการแข่งขันชิงแชมป์ทวีปนะฮะหรือว่าสโมสรระดับทวีปเนี่ยหรืออย่างในเอเชียของเราก็คงเป็นสโมสรเอเชียนะครับหรืออย่างทางยุโรปก็เป็น CV Champions League อันเนี้ยเขากำหนดว่ากูจะแข่งช่วงไหนก็ได้นะในช่วงระยะเวลา1มิถุนาถึง18เมษายนนะครับปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยแต่ว่ารอบชิงของสโมสรยุโรปจะต้องจบไม่เกินวันที่2พฤษภาคม2564นั่นก็เท่ากับว่าสโมสรเอเชียคุณจะไม่สามารถเล่นเดือนพฤษภาคมได้แล้ว คุณจะต้องเล่นตั้งแต่เมษายนนะฮะเป็นต้นมานะฮะอันนี้ก็เป็น แหมเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันที่มันจะค่อนข้างบีบในช่วงปีหน้าเหลือเกินนะฮะคือทีนี้พอมันย้อนกลับมาถึงวอลเลย์บอลไทยลีกนะอันนี้เราพูดถึงเรื่องของไทยลีกแล้วกันไทยลีกเราเนี่ยปกติเนี่ยช่วงหลังๆมาเราจะเริ่มแข่งขันประมาณตุลาและจะจบประมาณมีนานะครับผม ถ้าล็อกเดิมในช่วงเนี้ยเราสามารถแข่งขันได้ตามปกติแล้วสโมสรเอเชียเนี่ยทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า AVC จะวางล็อกไว้แข่งเดือนเมษาก็ย่อมได้นะครับถ้าเกิดว่าไทยลีกเราจบมีนาคมแต่ว่านะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ในอนาคตของเรามันจะเป็นยังไงนะครับไทยลีกเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มฤดูกาลใหม่เนี่ย2021ในช่วงไหนนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวรอทางสมาคมเขาจะมีการพูดถึงกันอีกทีหนึ่งอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นคร่าวๆนะครับยกตัวอย่างให้ได้เห็นกันคร่าวๆนะครับว่า สโมสรเอเชียนะครับหรือว่าสโมสรยุโรปจะต้องจบไม่เกินวันที่2พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ส่วนการเล่นลีกนะครับแน่นอนว่าหลายๆที่ก็ต้องมีเรื่องของนักกีฬาโควต้าต่างชาตินะครับหรือว่านักกีฬาต่างชาตินั่นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับว่าการซื้อขายนักกีฬาต่างชาติเนี่ยนะฮะ คุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB เนี่ยเป็นจำนวนเกือบแสนนะฮะเกือบแสนบาทนะครับผมไม่แน่ใจจำนวนเงินเป๊ะๆว่าเท่าไหร่แต่ว่าจำนวนเงินที่คุณต้องจ่ายให้กับ FIVB ต่อ1คนที่ซื้อมานะอย่างไทยลีกของเราเนี่ยถ้าซื้อ2คนคุณก็ต้องจ่ายไม่ว่าคุณจะซื้อใครมาก็แล้วแต่จะซื้ออาเซียนจะซื้อเอเชียจะซื้อยุโรปต่อให้เป็นนักกีฬาต่างชาติคุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการโอนย้ายให้กับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติจ่ายทุกครั้งไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนะครับทาง FIVB เขาก็ได้มีการพูดว่านักกีฬาต่างชาตินะครับในการโอนย้ายเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นกรณีที่คุณยังเล่นในฤดูกาล 2019-2020 คุณจะต้องส่งเรื่องไปที่ FIVB เพื่อยืดระยะสัญญาของนักกีฬาตัวนี้ออกไปนะครับก็เหมือนกับว่าอนุโลมถ้ายังยกตัวอย่างกรณีของไทยลีกเรานะครับมีหลายสโมสรนะครับที่มีนักกีฬาต่างชาติและยังได้เล่นในรอบ final นะครับเอายกตัวอย่างเลยนะครับอย่างกรณีของทีมไดมอนด์ฟู้ดที่มีนักกีฬาต่างชาติ2คนคือเปโรโตนะครับเสาบราซิลแล้วก็อังเรเนี่ยก็เป็น ตัวเซตบราซิลเหมือนกันนะฮะก็มีเชื้อกาตาร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า2คนเนี่ยต้องกลับมาเล่นอันเนี้ยผมเข้าใจว่าเขาน่าจะอนุโลมนะครับไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมให้กับทาง FIVB นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะแข่งขันต่อได้เลยแต่ว่าคุณต้องยื่นเรื่องไปทาง FIVB นะว่าฤดูการแข่งขันของคุณเนี่ยยังไม่จบนะครับยังต้องแข่งกันต่อเพราะฉะนั้นสัญญาตรงนี้ก็ไปตกลงกับนักกีฬาเองส่วนเรื่องของค่าธรรมเนียมก็อาจจะได้อนุโลมหรืออาจจะจ่าย ไม่ต้องแบบเต็มราคาเหมือนกับที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมแต่ในกรณีที่คุณจะต้องซื้อนักกีฬาคนใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นกฎของแต่ละลีกแต่อย่างไทยลีกของเราเนี่ยนะฮะนักกีฬาคุณจะต้องใช้ 18 คนเดิมนะครับเปลี่ยนแปลงจากนี้ไม่ได้นะครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้คือซื้อขายนักกีฬาเพิ่มเติมกันไม่ได้ตรงนี้เนี่ยก็มีปัญหาสำหรับไทยลีกแต่ถ้าสมมุติว่าลีกอื่นที่ยังไม่จบเนี่ยแล้วคุณจะซื้อนักกีฬาใหม่เข้ามาอันนี้ยังไงคุณก็ต้องจ่ายอยู่แล้วอันนี้ยังไงก็ต้องจ่ายนะครับผมหรือการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่ต้องเริ่มในฤดูกาล 2020-2021 เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการซื้อขายนักกีฬาก็จะต้องแจ้งให้กับทาง FIVB ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปก็คือคุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมตามปกติอันนี้ก็คือ ระเบียบของทาง FIVB ที่เขาได้มีการกำหนดออกมาในเรื่องของการโอนย้ายนักกีฬาต่างชาตินั่นเองนะครับผมก็น่าจะพอจะเข้าใจเนาะจากการแข่งขันของระดับสโมสรนะครับขยับมาที่การแข่งขันระดับทีมชาติกันบ้างที่ทาง FIVB เขาได้มีการชี้แจงออกไปนะครับผมเรื่องของ Volleyball Nations League หรือว่า VNL ที่ประกาศยกเลิกการแข่งขันในปี 2020 นะครับแล้วก็จะไปจัดในปี 2021 นะฮะอันนี้เนี่ยเขากำหนดวันแข่งขันเอาไว้แล้วแต่ว่าคร่าวๆนะฮะกำหนดไว้คร่าวๆก็คือสัปดาห์แรกนะครับจะเล่นวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 หรือวันที่ 11 พฤษภาคม 2564 ก็เอาเป็นว่าไม่ 7 ก็ 11 จะเป็นการเริ่มการแข่งขันใน VNL ของปี 2021 นะฮะ ซึ่งเหตุผลที่เขาติ่งไว้ 2 วันนะครับก็เนื่องจากว่าจะต้องไปเช็คเรื่องของทีวีในช่องถ่ายทอดก่อนนะครับว่า จะสามารถเริ่มในช่วงไหนที่จะเหมาะสมระหว่าง 2 วันนี้นะฮะ 7 หรือ 11 พฤษภาคม 64 และจะจบการแข่งขันในวันที่ 27 มิถุนายน 2564 ซึ่งก็จะแข่งกันเหมือนเดิมนะปกตินะฮะมี 16 ทีมเหมือนเดิมนะฮะคัดเอา 1-5 ไปเล่นในรอบ final โดยมีทีมเจ้าภาพ 1 ทีมเป็น 6 ทีมนะฮะซึ่งในรอบ final เนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนสนามแข่งขันนะครับ ผู้ชายจะเล่นที่อิตาลีนะฮะแล้วก็ผู้หญิงจะเล่นที่จีนเหมือนเดิมนะอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมการแข่งขันของ VNL นะฮะก็คือแข่ง 7 หรือ 11 พฤษภาคมจนจบ 27 มิถุนายนนั่นเองนะครับผมซึ่ง อย่างที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับว่าทีมที่ได้เล่นในโอลิมปิกเกมแล้วคุณได้เล่นใน VNL ด้วยเนี่ยคุณจะมีเวลาเตรียมตัวอีก 1 เดือนนะครับเท่ากับว่าพอจบ VNL ปุ๊บเนี่ยคุณมีเวลา 1 เดือนในการเตรียมตัวนะครับเพราะว่าโอลิมปิกเกมก็จะเริ่ม 23 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคมนั่นเองมีเวลาประมาณ 1 เดือนเต็มๆเลยนะในการได้ฝึกซ้อมเพื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับใต้